มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกับดิฉันจันคณิพา ณ บางช้างคุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์ปะทะในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าทำให้เจ้าที่หลายท่านเนี่ยต้องเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บค่ะและชาวบ้านหลายคนในพื้นที่เนี่ยก็ได้รับผลกระทบกับการดำเนินชีวิตนะคะทำให้หลายหน่วยงานและก็องค์กรต่างๆเนี่ยออกมาให้การช่วยเหลือเยียวยาค่ะทั้งในเรื่องของเงินแล้วก็การพักชำระหนี้และยังมีในเรื่องของการสนับสนุนความเป็นอยู่นะคะเอาเป็นว่าจะมีที่ไหนบ้างเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะจากเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชาค่ะในช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมาไม่เพียงแค่สร้างความสูญเสียให้กับครอบครัวของทหารตำรวจหรือเจ้าหน้าที่รัฐนะคะแต่ยังส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของผู้คนในพื้นที่อย่างหนักล่าสุดค่ะหน่วยงานการเงินและสถาบันต่างๆเนี่ยได้ออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเพื่อบรรเทาภาระและฟื้นฟูชีวิตผู้ได้รับผลกระทบค่ะฉะนั้นเรามาดูกันว่ามีมาตรการจากที่ใดบ้างเริ่มจากธนาคาร
กรุงไทย
ค่ะประกาศยกหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยให้แก่ทหารและตำรวจตระเวนชายแดนที่เสียชีวิตทุพพลภาพหรือสูญเสียอวัยวะจากเหตุการณ์นี้ค่ะครอบคลุมสินเชื่อทุกประเภทนะคะและถือเป็นมาตรการพิเศษเพิ่มเติมจากโครงการช่วยเหลือลูกค้าผู้ประสบภัยส่วนทางด้านธนาคารทหารไทยธนชาติค่ะยกหนี้เต็มจำนวนให้แก่ทหารที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่สี่นายพร้อมกับมอบเงินช่วยเหลือพิเศษ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อรายนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารและ หนึ่งแสน บาทต่อรายค่ะสำหรับผู้ที่ใช้บัญชี ที ที บี All Free นอกจากนี้ยังสนับสนุนน้ำดื่มกว่า สามหมื่น ขวดและชุดของใช้จำเป็น หนึ่งพัน ชุดให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ค่ะทางด้านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสได้มีการยกหนี้ให้กับครอบครัวทหารสองนายที่เสียชีวิตรวมถึงกรณีบุตรหรือคู่สมรสของลูกค้าที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ด้วยบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์หรือ บี เอ เอ็ม ยกหนี้ให้แก่ทหารตำรวจข้าราชการและบุคลากรทางการแพทย์ที่เสียชีวิตหรือทุพพลภาพจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ส่วนลูกหนี้ที่รายได้ลดลงสามารถพักชำระหนี้ได้ถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะส่วนทางด้านธนาคารออมสินออกสินเชื่อพิเศษ สี่ ประเภทค่ะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ช่วง สาม เดือนแรกครอบคลุมสินเชื่อฉุกเฉินสินเชื่อฟื้นฟูบ้านสินเชื่อรายย่อยและสินเชื่อสำหรับ เอส เอ็ม อี วงเงินสูงสุดตั้งแต่ สองหมื่น บาทไปจนถึง สิบ ล้านบาทธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดโอกาสให้ลูกค้าปัจจุบันกู้ซ่อมบ้านสูงสุด สามแสน บาทลูกค้าใหม่กู้ได้สูงสุด สอง ล้านบาทค่ะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนแรกและลูกหนี้ที่เป็น เอ็น พี แอล สามารถพักชำระหนี้ได้นานถึง หนึ่ง ปีค่ะและสุดท้ายบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสยค่ะพักค่าธรรมเนียมค้ำประกัน หก เดือนขยายพักค่างวดอีก หก เดือนสำหรับลูกหนี้นะคะที่ถูกจ่ายเคลมพร้อมโครงการค้ำประกันสินเชื่อเพื่อ เอส เอ็ม อี และรายย่อยฟรีค่าธรรมเนียมใน สาม ปีแรกค่ะซึ่งจากมาตรการทั้งหมดนี้ค่ะเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามจากหลายฝ่ายเพื่อยืนเคียงข้างและช่วยเหลือผู้ที่เสียสละปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงครอบครัวที่ได้รับผลกระทบให้สามารถก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ค่ะนี่ก็เป็นมาตรการค่ะจากทางหน่วยงานต่างๆนะคะที่ออกมาเพื่อช่วยเหลือเจ้าที่แล้วก็ประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะซึ่งจะมีความคืบหน้าในการช่วยเหลืออย่างไรบ้างเนี่ยเราต้องติดตามกันต่อไปคุณผู้ชมและถ้าหากมีเรื่องไหนที่น่าสนใจนะคะเราจะมาติดตามกันใหม่อีกครั้งค่ะ